กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นคนแก่ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น ตัวของคุณเองได้ฝันว่า ตัวเองได้แก่ชราลง ผิวหนังหย่อนยานเหี่ยวย่น หูตาฝ้าฟาง ผมหงอกขาวโพลน เรี่ยวแรงลดน้อยถอยลง คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะต้องเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดการทะเลาะวิวาท หรือคุณอาจจะได้รับความเดือดร้อน โดยที่คุณจะถูกหาเรื่อง จะถูกใส่ความ จะถูกใส่ร้าย การฝันว่าตัวเองแก่ลงนั้น นับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่าตัวเองแก่ลงนะครับ ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคนะครับ